สวัสดีครับ FC พี่น้องชาว South East Asia นะครับ เอาวันนี้ผมมีเรื่องจะมาพูดนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมแบบมีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรภาคภูมิใจมาก ดีอกดีใจมากนะครับ นักกีฬาไทยเราคว้าไปทั้งหมด 5 เหรียญแล้วนะครับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน แล้วก็ 2 เหรียญทองแดงนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับ พี่น้องเราคนไทยเราก็คงแบบดีอกดีใจมากนะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าผมวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหนุ่มศรีสะเกษบ้านผม <laughs> อดดีใจไม่ได้ครับ ขออนุญาตโม้หน่อยครับก็คือว่าผมก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับน้องๆที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับสำหรับเหรียญทองจากนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยเฮานะครับน้องเทนนิสนะครับ ตอนนี้รุ่น 49 กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 1 เหรียญทองนะครับสำหรับครั้งนี้ แต่ครั้งที่แล้วเพิ่งก็ได้เหรียญทองนะครับครั้งก่อนหน้านั้นก็ได้เหรียญทองแดง สรุปแล้วคนเดียวนี่คว้าไปทั้งหมด เฉพาะกีฬาโอลิมปิกนี่ 1 เหรียญทองแดง 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงนะครับน้องเทนนิสนะครับก็คือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับงานนี้บ่เกี่ยวกับเขมรบ่เกี่ยวกับลาวครับแล้วก็จากแบดมินตันนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของชาติไทยเฮาเลยนะครับน้องวิวนะครับกุลวุฒินะครับ ที่คว่ำตั้งมือหนึ่งของโลกนะครับ ถือว่าเป็นนักเทนนิสที่เก่งเก่งแฮงนะครับส่วนคนไทย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือนักยกน้ำหนักไทยคนนี้เนี่ยที่ผมสิเว้าถึงนะครับ ก็คือน้องฟางนะครับธีรพงศ์นะครับ เพราะเป็นคนศรีสะเกษบ้านผม <laughs> ถือว่าเป็นม้ามืดเลยก็ว่าได้นะครับได้เหรียญเงินนะครับ ได้เหรียญเงินนะครับบ่แม่นเหรียญทองได้เหรียญเงิน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจันแจ่มนะครับ นักมวยตอนนี้เฮาต้องยอมรับว่าแม่หญิงต่อยกับผู้ชายนะครับ เป็นอีหยังที่คนทั้งโลกก็ทำใจบ่ได้เอาว่าไงแล้วก็อีกคนนึงนะครับ นักยกน้ำหนักคือกันนะครับ สุวัจนาคำเป่านะครับ เป็นคนจังหวัดเชียงรายนะครับคนนี้นะครับ ยกน้ำหนักได้เหรียญทองแดงนะครับ นี่คือนักกีฬาไทยเฮานะครับ แต่สิผมสิมาเว้ามื้อนี้คือสิเว้าถึงคนศรีสะเกษบ้านผมนะครับ เพราะว่าผมโดยความส่วนตัวของผมนะ ผมคิดเอาเองว่าไอ้คนอยู่ศรีสะเกษเนี่ย เป็นนักกีฬาเก่งๆหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นนักมวยแชมป์โลกอย่างศรีสะเกษเนี่ยก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์มานะครับ หรือว่าสิเป็นตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลยที่ผมสิเว้าถึงเนี่ยตอนนี้ก็คือ ล่าสุดก็คือน้อง ฟางนี่แหละครับ ที่ได้เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินกีฬาโอลิมปิกในกีฬายกน้ำหนักนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่อีกคนหนึ่งดิ อีกสองพี่น้องนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ ก็คือศุภโชค สารชาตินะครับ ตอนนี้เล่นอยู่ซัปโปโรนะครับ ญี่ปุ่น เป็นนักฟุตบอล แต่อีกคนหนึ่งก็คือน้องชาย ก็คือศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับ อยู่โอเอส ลูเวนนะครับ นี่คือคนศรีเกษนะครับ คนศรีสะเกษบ้านผมนี่แหละ เป็น ผมในความคิดของผมนะ ที่ผมเกิดได้ใหญ่มาเห็นเนี่ย ผมเห็นคนแถวบ้านผมนี่ก็เล่นกีฬาเก่งๆ หลายนะครับ หลายประเภท ก็บ่รู้ได้โดยว่าเหตุผลว่าบางทีอาจจะเกิดจากความที่ชีวิตของคนที่บ้านผมยากจนหรือเปล่า แร้นแค้น มีความอันนี้ก็เลยมีความมุมานะต่อสู้ดิ้นรนพยายามอันนี้หรือเปล่า มันก็เลยทำให้การเล่นกีฬาเนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้ดีนะครับ ถือว่าอันนี้ได้ดี แล้วก็อีกคนหนึ่ง ตอนนี้บ่เกี่ยวกับกีฬาครับ แต่ขออนุญาตเอามาเว้าแหน่ <laughs> ซึ่งผมว่าเอ่ยชื่อขึ้นนี่บ่มีไผบ่ฮู้จักครับ อุ๋งอิ๋ง แต่บ่แม่นอุ๋งอิ๋งเพื่อไทยนะครับ <laughs> บ่เกี่ยวกันครับ <laughs> น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำประเทศไทยตอนนี้นะครับ เอ่ยชื่อขึ้นเนี่ยบ่มีไผบ่ฮู้จักนะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยฮู้จักกันทั้งประเทศ ขนาดบ่แม่นแฟนหมอลำยังฮู้จักนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของ อาจจะบ่ฮู้คนอื่นคิดได้ แต่สำหรับผมแล้วผมเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับ ถือว่าเป็นคนบ้านผมนะครับ ที่มีความสามารถนะครับ มีความสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ เป็นสิ่งที่ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้คนไทยทั้งชาติเนี่ยได้ยิ้มนะครับ ได้มีความสุขนะครับ เนี่ย บางทีนะ คนเฮาน่ะ ถ้าเขาเอิ้นว่าหยัง ถ้าจังหวะชีวิตมันมา ดวงมันมา แล้วก็บวกกับความขยันฝึกซ้อมมุ่งมั่นที่เต็มร้อยนะครับ แล้วก็มีความแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่นอกลู่นอกทางนะครับ ต่อสู้ ผมว่าโอกาสที่มันจะประสบผลสำเร็จในด้านกีฬานี่ก็ถือว่าเป็นไปได้สูงนะครับ เป็นไปได้สูง แต่เมื่อเว้าถึงกีฬาแล้ว ผมก็สิเว้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอดีผมไปเจอในเพจลาวมองไทยนะครับ มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นเอามาลงนะครับ มันจะมีคนลาวคนหนึ่งเพิ่นเขียนว่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เหรียญทอง เป็นเหรียญทองที่กระจอกมาก คู่แข่งอ่อนทั้งนั้น สภาพจะชนะก็ไม่แปลก เพิ่นว่า ที่เพิ่นเว้านี่เพิ่นหมายถึงน้องเทนนิสนะครับ ที่ได้แชมป์เหรียญทองนะครับ คนเฮาเนี่ย เมื่อนักกีฬาของประเทศตัวเองอะบ่เคยสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติ แต่ก็ยังมีคนในชาติเนี่ยสิออกมาแขวะคนอื่นนะครับ มาหาแขวะคนอื่นที่เขาเฮ็ดได้ ในวงการเทควันโดเนี่ย อายุรุ่น 49 กิโลกรัมเนี่ย ตอนเนี้ยผู้ใดในโลกเนี่ยก็ประเภท 49 กิโลกรัมหญิงนะครับ บ่มีไผสิกล้าเอ่ยปากว่าสิเหนือกว่าน้องเทนนิสครับ เทนนิสนี่ถือว่าเบอร์ 1 แล้วครับ ถือว่าประวัติศาสตร์ ถือว่าในโลกใบเนี่ย ในชั่วโมงนี้นะครับ บ่มีไผสู้ได้แน่นอนครับ รุ่นนี้ทุกคนเขายอมรับกันทั่วโลกนะครับ วงการเทควันโดทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับนะครับ ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงเนี่ย บ่มีไผสู้น้องเทนนิสแน่นอนครับ คู่แข่งเก่งบ่เก่งผมบ่ฮู้นะครับ แต่น้องเทนนิสน่ะ ได้มาแล้ว เหรียญทองมาแล้ว สมัยนี้เป็นสมัยที่ 2 ก่อนหน้านั้นก็ได้เหรียญทองแดง สรุปแล้วจากโอลิมปิกนี่ได้มาสามเหรียญแล้ว บ่นับชิงแชมป์โลก บ่นับอย่างอื่น บ่นับอย่างอื่น ผมนับแค่โอลิมปิกอย่างเดียว แล้วประเทศเจ้าน่ะได้เหรียญอีหยังแน่ล่ะในโอลิมปิก เบิ่งข่าวเห็นต่อยมวยเมื่อวานคือจั่งแพ้เขา 5-0 ก่อนสิออกมาแขวะคนอื่นนะครับ ฝากไปถึงคนลาว หรือคนเขมรปากแจ๋วๆ หลายๆ คนเนี่ยครับ บางเทื่อก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องออกมาแขวะคนอื่นเขามากมายขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าอย่าอิจฉาจนเกินไป บางทีจากที่อยู่ดีๆ บ่มีไผเข้าไปอิหยังก็เฮ็ดให้เขาด่าซื่อๆ นะครับ นี่แหละคนเฮามันเป็นจั่งซี้แหละ เดี๋ยวผมมีเรื่องสิเว้าอีกอยู่ เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปแล้วผมสิเว้าเรื่อง ที่ว่าคนลาวบอกว่าเลิกใช้เงินบาทแม่นบ่ครับ แบนเงินบาท แต่ว่าตอนเนี้ยมันบ่แม่นจั่งซั้นล่ะครับ ตอนเนี้ยมันสิกลายเป็นแบนเงินกีบ หันมาใช้เงินบาท เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาเว้าครับ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ